แล้วคือตาเห็นนี่แหละเนาะ
อยู่ผู้เดียวหั้นใด
อยู่ผู้เดียวไปสิแล้วแบบนี้แหละเฮ็ดกอกแกกน้ำมันนี่แหละนี่จังซี่แหละคือตาเห็นนี่แหละ
เอาแต่ว่าก็สำบายใจบ่มีไผเข้ามาท่าย
แม่นบ่มีไผบ่
บ่มีผู้มาด่า ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปเนาะ
โดยผ่านมาก็ผ่านไป แล้วก็ยาปล่อยวางเขาด้อยก็บ่มีหยังดอกก็อยู่แบบนี้ก็ยามันก็สบายใจอยู่
คุมื้อนี่แบบว่าอยู่มีความสุขอยู่
มีหยังก็กินไป โดย
อืมแต่เก่าละให้คุมื้อ
<laughs> ให้คู่มือจนเจ็บเส้นเจ็บเอ็นจังสิว่าเจ็บไปเบิดทั่วกระโตนี่นะนอนก็จนบ่ได้น้ำหนักตะกี้สี่สิบแปดลงมาจนเหลือสี่สิบสามบัดมามันก็ขึ้นคือเก่าเต็มที่แต่ตอนเพิ่นบ่ทันได้มาถ่ายตอนปีกายดิเริ่มต้นซ้ำเก่าปีกายนี่แล้วซ้ำเดือนหกก็แหละซ้ำเดือนหาเดือนหกเพิ่นมาถ่าย
อืม อื ม
ซ้ำเก่าแล้วก็สบายใจแล้ว
แต่ค่อยเข้ามาตะกี้พุ่นก็บ่มีไผมาใกล้เลยเนาะ
โดยลำบากแต่ตอนพูดแหละเดี๋ยวนี้ก็ลำบากบอกว่าลำบากก็ยาม
โอ้ยพี่น้องสบายดีสบายดีเอ้ยบ่คำก็ได้
สบายดี
สบายดี เอฟ ซี เบิดทุกท่านทุกหม่องทุกบอนมานี่ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามเอื้อยบัวคำพี่น้องเอ้ยก็นั่งเล่นนั่งหัวน้ำลายจักเล็กจักหน่อยก่อนเพราะว่าอ่าผู้รักผู้ใหญ่
โดย เอ้ย โดย
เอฟ ซี ของเพิ่นนี่ล่ะให้เข้ามาเนาะก็จะเผาว่าเผาหยังมานี่ก็ขอย้ำพี่น้องเอ้ยมาถ่ายพิธีชีวิตเราบ่ได้มาหาเรื่องหาราวหยังบ่ได้มาสร้างกระแสดราม่าอันใดๆเนาะผู้ที่อยากเบิ่งเอื้อยบัวคำก็มีนะผู้ที่บ่อยากเบิ่งก็มีบ่วัดก็เลยบ่จักความสิเฮ็ดพี่น้องก็จักสิเอาใจภายไหลก็เลย เอาเป็นว่าท่านใดอยากเบิ่งก็เบิ่งท่านใดบ่อยากเบิ่งก็บ่เบิ่งซ้ำนั้นก็จบบ่ให้ด่าว่ากันจังซั่นจังซี่เนาะเอ้ยเนาะ
โดยโอ้ยจะสิว่าสิหายแล้วเถอะ
อ่าโตพี่น้องเอ้า
อีต้นเนี่ยเถอะตาแข็งเว้นหุ่งตื่มนี่
ตอนนี้ก็เวลาตอนแรงแล้วพี่น้องเอ้ย
สิเฮ็ดแน่เนาะ
เออตกเป็นได้ไก่กานะเหนียวลายคือเก่า
โอ้ยขายไปน้ำแน่พอได้ซื้อกิน
อื
ลางเทื่อก็พอได้ซื้อยาซื้อยุก็บ่อยากสบายดีไปได้มาเดี๋ยวนี้ก็ได้ก็ว่าสบายดีกว่าเก่าก็สบายดีเป็นบางอย่าง
ม ก็อายุหลายเพิ่มขึ้นเนาะ
แม่น
<laughs>
หัวกระจากบ่งอกก็เป็นงอกไปแหละผมดำหล่นเบิดเป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย
อืม
บาดนี้มีแต่ผมงอกแล้วมันขึ้นมาบาดนี้เนาะอายุก็ตื่มไปเลยเด้จากห้าสิบเจ็ดมันสิย่างเขาห้าสิบแปดแล้วได้เบิดเดือนนี่ย่างเขาห้าสิบแปดแล้วได้บาทนี่
บ่ ก็บ่มีไผมาถ่ายจักเทื่อบัดนี้เนาะ
บ่มีแล้ว
ก็สบายใจอยู่บ่มีคนมาถ่ายบ่มีผู้ด่าแล้วก็บ่อุกปานใดบ่
บ่ได้อุกบ่ได้หยังแหละ
<laughs>
ก็สบายใจอยู่หั่นแหละก็ม่วนอยู่ม่วนตามธรรมชาติเขาเคยอยู่แบบนี้แหละเฮ็ดได้ซะ
ไปเล่นไปหัวอยู่บ่
บ่ได้ไปในบ้านก็บ่ค่อยได้ไปมีแต่
แถวนี้
ไปอันนี้ก็ยากเฮ็ดน้ำหัวนี่แหละอย่างนี้ย่านงัวมันเข้ามากินจักหน่อยเขาปล่อยงัวปล่อยหยังนี่แหละเฮ็ดหัวพอได้
อื ม
กูกล้วยพอลางเทื่อมีมุกมีปูมีปลามาให้มุกบ่จักหรือว่าแนวใด
โอ
ลางเทื่อไปต้ลาดตะลีขายหันขายนี่จะจอกจะแจกคือแต่เก่าเด้ มันก็สิได้ไปหาเงินแล้วมันทางเขามามันก็แห้งเลยเด้
มาวัดเข้ามานี่สิบ่มีผู้ด่าอีกบ่บัดนี้เนาะ
จังว่าอยู่แล้วก็จะด่ากันแล้วเฮ้ยมีแต่ยิ้มใส่กันแล้วก็ด่านะด่าไปมันบ่ม่วน
ใช้ชีวิตเอาง่ายๆถ้าใช้ชีวิตแบบอัน อยู่ไผอยู่ลาวล่ะเนาะ
<laughs> เลย
ไผ มักแนวใดเฮ็ดเอา
โดยมันบ่ได้เอาหยังไปนำจักคนนะแล้วก็บ่อยู่ฮอดร้อยปีคันอยู่ร้อยก็งมกระปอกกระป๋องไปเบิดเลย <laughs> ขน้อยว่า
<laughs>
นี่มันก็เจ็บบ้าหลอกบ้าไหลเจ็บไปเบิดเลยยังแต่บ่เจ็บหัวเข่าตาได้ฮู้ว่าผ้าฟางหลายเลยมันบ่แม่นห้าสิบห้าสิบและตานี่ขน้อยว่า
เออ อื ม
ตานี่ระบบแปดสิบเลยเดี๋ยวนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันหนักนี่ตาขน้อยบ่เห็นหุ่งนี่เด้อขน้อยเอ้ย
นี่เด้อพี่น้องเอฟ ซี ไผมักแนวใดก็เฮ็ดเอาไผมักให้หมู่ด่าก็แม่นด่าไผมักบ่ด่าก็บ่ด่าเพราะว่า
อู้ขน้อยเศร้าแหละตะกี้ก็
อยู่ไผอยู่มันเด้แต่ละคนเนาะ
โดย ตะกี้ก็บ่ได้ด่าไผนะมีแต่บ่เข้าใจเว้ากันบ่เข้าใจซื่อตะกี้ก็ได้จะเว้ามาค่อยเว้าไปจะเว้าไปค่อยเว้ามาไปมาแล้วมันหลายคนหลายมันแย่งกันเว้าแล้วมันบ่ได้ด่าบางหันก็มันแบบว่ามัน ช่วงนั้นมันมันดังเด้ช่วงนั้น
<laughs> โดยโดยอ่า
ช่วงนั้นมันดังมันก็เลยสับสนได้จักหน่อยหนึ่งเวลาหน้ามันขึ้นเนาะช่วงนั้นมันก็ ห่วย
<laughs>
ก็คือเฮา ไปเที่ยวงานนี่แหละเนาะไปเที่ยวงานบุญงานหยังนี่แหล้ว มันตู้มันก็มีหลายหน่วยเนาะลางเทื่อผัดบ่อนหนึ่งผัดชกมวยแน่ ลางเทื่อมองหนึ่งผัดอันนั้น เล่นมากุ้มไก่แน่เพิ่นว่าเอ้าลางเทื่อมองหนึ่งผัดพอดละวงบัดนี้ตู้มันละขึ้นบัดนี้ห่วยมันก็
อื
บ่แม่นว่ามันด่า
ม แป้นเพิ่นแป้นอย่างนี้ปูเองเบิดนี่เนาะ
ปูเองเบิดนี่แหละนี่สิเฮ็ดสิปัดละบาทนี่
ไม้แถวนี้ขึ้นตอกมุ้งเอง
แม่น
บ่มีไผช่วยเลย
บ่
อ่าแต่เก่งอีหลีเจ้าเนาะอายุหลายปานนะ
อันนี้ก็มัดอันนี้ใส่นี่มัดแป้นฮักก็แก้ลงหั่นดิแป้นมัดใส่หั่นแล้วก็อันนั้น
ขนาดว่าอายุหลายเลยเนาะจักปีแล้วก็เจ้านะ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
ด้วย
ปอดโต ข่อยเอิ้นแม่บัวคำแล้วซะ
ห้า แฮะเพิ่นยังเพิ่นยังอยากไปเอิ้นเอื้อยอยู่
เออเอื้อยนี่ อ่าเอื้อยนี่ยังบ่เหมาะปานใด
อุกแล้วเว้า
ต้องข่อยเอิ้นแม่ซะนะ
แต่สิไปเอิ้นเอื้อยมันก็
แม่ข่อยอายุห้าสิบ สี่ปีหนึ่งเด้
ก็ยังว่าแม่ยังว่าอยู่
ต้องแม่บัวคำแบบนี้เนาะ
แต่เอิ้นป้าก็ยังบ่อยากให้เอิ้นมันบ่ได้ดีใจได้เห็นว่าก็ห่วยเป็นสิ
เฒ่าแล้วเนาะ
ห่วยบ่ดีใจไปได้ล่ะ
<laughs> ห้าสิบเจ็ดโอ้
หรือว่าสิต่ออายุให้ก็แล้วแต่แล้วมันก็จะเขินนะแล้วผู้เป็นผู้นี้ก็ได้
<laughs> แม่บัวคำซะ
หรือว่าเอาแบบสมัยแบบว่าเขาเอาอัน อันนั้นเมียแก่บ่หรืออยากเอาแบบนั้นบ่
คันว่าอัน อายุห้าสิบเจ็ดแล้วซ้ำกันกับพ่อค่อยเหรอ
ห่วย ห้าสิบเจ็ดแม่ห้าสิบเจ็ด
เอา
นี่เบิดเดือนนี่เบิดเดือนเฮาอยู่นี่ เบิดเดือนเฮาอยู่นี่ เกิดเดือนนี้นี่ เบิดเดือนเฮาอยู่นี่ เดือนหนึ่งออกมานี่ย่างเขาหาสิบแปด
อ๋อ
เต็มเดือนเบิดเดือนนี้เลยเต็มเลยนี่ เต็มหาอันเต็มหาสิบเจ็ดเลยนี่
เฉพาะแล้วว่าว่าตาบ่เห็นหูเห็นหนมันเริ่มหลายปีแล้วเนาะ
อืม โอ้ ปัจจุบันยังเป็นสาวสิบห้าอยู่จะไปขึ้นได้
อืม ใช้เล็บบ่ได้แปลงเล็บบ่คุมื้อนี่
บ่แล้ว
อย่าอยู่ธรรมชาติ
มันเกิดอีกเด้นี่มันเกิดปุ่งอีกเด้มันหัก
เอ่ อก็ยาวคักอยู่เนาะ
อืม ปุ่งอีกเด้
อื ม อยู่ผู้เดียวค่ำกินผู้เดียวนอนผู้เดียวนึ่งข้าวกินผู้เดียว
ด้วย
อ่าเอา
บ้านนี้มันก็ฮ้อนเอ้าแล้วอยู่ในโกนตัวนั้นประเทศเครื่องขายเนี่ยกับวันนี้จอกแจกผู้เขาเอามาให้ก็มีผ่ามือสองมือแสงเขาอีต้นแล้วเขาก็บอก อยากเอาเงินเอาคำเขาก็มาให้ไปขายเอาเด้อเจ้าผู้มักขายมือสองมือสามเหรอเขาว่า
เสื้อผ้านะ
อืมเขาก็เอามาให้ม
ไผสิซื้อีมือสองบ่มีคนซื้อมือสอง
จังว่านี่แหละไปขายไป
คุมื้อนี่
เอาให้เขาแลกเขาแหละ หน้ามันเทื่อได้ไปบ้านนอกบ้านหน้าเขาเอาเขาให้ก็เอาให้เขาเทื่อเขามาขอก็เอาให้เขาต่อ เขามาให้ได้เห็นได้สะเขาอีตุนเขามาให้ก็เอาตัวได้เป็นนุ่งก็นุ่งเขาว่า
บ่ได้มีรถมีรางไดคุมื้อนี่เนาะ
แม่นนั่นแหละ เออ เฮ็ดอะไรแล้วลูกเอ้ยอยู่ไปนี่
บ่คือรถคือราง
อยู่ไปนี่
เสื้อผ้ามือสองขายบ่ได้รถนะขายได้
หลุดขายได้แล้วหลุด
อืม เราอยากกินอาหารก็แล่นเข้าตลาดพุ่นละเนาะ
ไปเข้าตลาดพุ่นแหล้ว
โอ้เจ้าหาเงินใช้แบบใดคุมื้อนี่
มันยังบ่ได้ไปไสเลยแหล้ว
หึ
ยังบ่ได้ไปไสบ่มีหยังเงิน
บ่จักแนวหา
เงิน บ่จักแนวหาแหละ
อยู่ก็อยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม
ลูกเต้าเพิ่นบ่มาอยู่นำบ่
บ่มาแล้วเขาก็มีครอบครัวบางเทื่อเขาก็โอนให้สองสามเดือนก็โอนให้สองพันพอได้ใช้นำลูกแหละ
สองสามเดือน
สองสามเดือนเดือนหนึ่งก็เทื่อสองพัน พันหนึ่งสองพัน
อืมก็พอได้ใช้อยู่จ้ะ
บางเทื่อผู้นี้โอนเออลูกหาคนบางเทื่อก็เดือนหน้าผู้นั้นโอนบางเทื่อเดือนฮื้อผู้นี้โอน ผู้ละพันสองพันโฮมกันเขาก็ได้เทื่อก็ได้ บางเทื่อก็เขาโฮมกันแล้วเขาก็บ่มีเนาะลูก
เจ้านี่คนมีบุญอยู่ฉันยังมีลูกมีเต้าอยู่แต่ทอแต่บอกเขาบ่มาอยู่นำซื่อๆเนาะ
เออ โอ้ยลูกเอ้ยเขาหากินแล้วแม่ก็บ่มีหยังให้เฮ็ดได้ซะมีครอบครัวเขาก็ได้เขาก็ยังเอาให้อยู่ได้กินได้ย้อนกินได้กินนำลูกนั่นแหละ พอได้ซื้อว่าบ่มีแท้ว่าแม่เอ้ยก็มีอยู่ มันก็บ่หลาย
โอ้ไอ้อานี่เรามีบ่สะลูก
ฮะ
อานี่มีบ่ลูก
บ่มี
เราบ่มีเนาะอื
มีลูกผู้หนึ่งนั่นแหละมีลูกกันกับเมียเมียเก่ามันเด้
ม
แต่เงินนำพ่อน่ะก็ได้
ลูกเราก็มีผู้หนึ่งเออ
มีผู้หนึ่งเขาก็ติดตามหากันอยู่เขาก็ได้
เอาไปอยู่นำเมียเก่าแล้วเนาะ
แม่น
อืม โอ้เดี๋ยวนี้เราไปทำงานกินเองแล้วบ่มาใกล้อาอาดกันเนาะ
บ่ฮู้ว่าจักอยู่ไสนะ
บ่ได้ถามข่าวกันเนาะของเรานะ
คันแม่นสิอยู่คันแม่นสิอยู่ก็มันสิอยู่เมืองชนพุ่นบ่จักแหละอยู่บ้านอีพ่อพุ่นแหละ
อยู่เมืองชนพุ
บ้าน แม่นพ่อบ้านมันอยากไปอยู่เด้เพราะว่าสมโนตัวเลขมันอยู่พุ่นเด้
ปะโถ อื
มันก็สิกลับไปอยู่พุ่นแล้วมันก็มีบ่อนอยู่นั่นพุ่นอยู่พุ่นคือกัน
ม
มีหม่องอยู่อยู่มันก็ได้
โอ
มัน้ไปพุ่นแล้วของมันให้ชาวบุญไปส่งเด
อ่ะบ่ให้ว่ากันเนาะไผอยู่หม้องใดสำบายใจก็อยู่
้ ว่ามันอยู่ใช่แล้วก็แล้วแต่มันเว้าก็บ่ได้เนาะใจไผใจมันเฮ็ดได้
<sighs> แนมบ่ให้เกิดเรื่องดราม่าขึ้นอีกเนาะมันมันปวดหัว
ฮู้ บ่ละขะน้อยนี่พ่อซำนี่เลยแล้วแต่บ่มีหยังดอก
ตอนนั้นนะ ให้เขามือเจ้าเนาะค่อยเข้ามา
โอ้ย
ให้ย่อยย่อยเขามือ
ข่อยสบายใจอีหลีเด้อบ่แม่นข่อยเว้าเด้แล้วก็คันมีผู้ใดคันแม่นสมมุติว่าเฮาก็ห้ามบ่ได้เนาะแนวเพิ่นเอาให้เฮาเนาะว่าจังซี่ซะ เพิ่นอยากเข้ามันก็เรื่องเพิ่นได้ขะน้อยก็มีแต่สิว่า ขอกราบขอไหว้ซื่อๆก็เพิ่นว่าเออสิมา แนวนั้นแนวนี้ก็บ่ได้ว่าหยังได้ คันเพิ่นสิเอาหยังให้ก็โอ้ยเว้าพื้นว่าก็บ่ปฏิเสธดอกคันเพิ่นพอใจให้คันเพิ่นบ่พอใจให้เพิ่นอยากมาถ่ายมาหยังก็แล้วแต่บ่ได้ให้เลย แต่เพิ่นมาก็เพิ่นว่าโอ้ยขอมาเยี่ยมมายามจังซี่เออเยี่ยมยามก็เยี่ยมยามบ่ได้ว่าหยังบ่ได้โกรธบ่ได้เคืองเลยก็ บ่เว้าหยังเบิดได้ขะน้อยบ่เว้าหยังเบิดได้บัดนี้แต่นี้ต่อไปยาแล้วมันเมื่อย
มันเมื่อยท้อใจเลย
เมื่อยท้ออีหลีขะน้อยท้ออีหลีสบายหยังก็ได้
ตอนนั้นน่ะเนาะ
โอ้ยมันเมื่อยแฮงขนาด
หลังจากที่บ่มีไผมาถ่ายเฮิงนี่ก็อยู่มีความสุขดี
มีความสุขใดสบายใจแท้ๆใด
ถึงที่อยู่ผู้เดียวก็ตาม
แม่น วันนี้มันเจ็บขึ้นเบิดเส้นนี่มันเป็นไข้เป็นหนาวเบิดเลยเห็นบ่หน้าตากระต่างว่าหั่นนี่มันคือสิตาย
อืม
หน้าจืดชืดไปเบิดเลยสิตายเลย <laughs> กางเกงนี่เขาเคยใส่บักขนาดนี่หัดได้นี่ อ้วนเลยได้ซ้ำเก่าได้นี่ห้าสิบแปดสี่สิบแปดเลยได้นี่
อื
น้ำหนักแต่เป็นสาวตอนตอนเฒ่าสี่สิบแปดมาตลอดนี่น้ำหนักอยู่สี่สิบแปดนี่กางเกงใส่สิบแปดนี่
ม เออ
กางเกงนี่ใส่สิบแปดตลอด
โอ้
ตอนเฒ่าคือเก่าเนี่ยอายุห้าห้าสิบเจ็ดปีนี่ ก็ยังน้ำหนักก็ซ้ำซ้ำเก่านี่ว่างหันน้ำหนักเหลือสี่สิบห้าสี่สิบสามโยคนมันคนแห้งน้อยๆซ้ำมันจะตายที่ <laughs> มันส่อหลายเอาไปมาจากเว้ายังก็บ่ได้เว้ามีแต่เขาเว้า เขาไปเบิ่งแต่ละคลิปมีแต่เขาเว้าเขาเลยได้แต่ไห้บัดนี้ ค่อยเข้าปัด เข้าไปเบิ่งเบิดไปส่องเบิ่งเบิด
อ่ะอย่ามันอย่ามันเรื่องมันแล้วมาแล้วเหรอ มีแต่ว่าใช้ชีวิตประจำวันให้มันดีขึ้นแล้วก็พอบัดนะ
อืม เขาไปเบิ่งชีวิตตัวเองปุ๊บมีแต่ไห้ขนาดนี้ไห้ตลอดเรื่องเลย แล้วก็บ่ได้ปล่อยว่างคักแน่คักอลีลอ
วางแล้วบาทเลยนะ
โอ้ยว่างคักอลีลอ
ย่าแล้วให้ก็ได้
แล้วบัดน้องก็ไปกันแล้วก็สบายใจก็ชะทุให้มันไป ได้ดีของมันให้มันอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจของมัน แล้วคันแม่นมันมาก็ชะทุมันให้มันอยู่ดีมีแฮงคือเก่าแล้วแต่มันค่ะมันมาหากแต่ว่า สั่งเบิ่งในใจน้องนี่มันบ่มา พันเปอร์เซ็นต์ว่ามันบ่มาบ่มาแท้ๆ
อืม
บ่มา เธอกับใจพอเธออีกเพราะว่าพี่น้องร่วมท้องเดียวกันพ่อแม่เดียวกันเบิด หูใจมันเบิดมันบ่มาจังไดมันก็บ่มา
อืม
เพราะว่าหูเต็มร้อยมันเมื่ออยู่เมืองชน ถ้าเฒ่าแก่เก่ามันหลับนี่มันต้องลงกรุงเทพสองอย่างเบิดเท่านั้น
ไปทำงานก็ได้ปกติอยู่เนาะ
แต่ปกติเขาก็หลับมันคือกันเพราะว่ามันมันแต่ว่ามันความ มันเฮ็ดซ่าซ่าเขาก็เอาเพราะว่ามันอยู่หันมาตั้งแต่มันหนุ่มจนมันเฒ่าเนาะมันก็ได้
อ่า
มันก็จนได้ห้าสิบเอ็ดปี มันก็ได้
อ่าดีแล้วอยู่ทางใดก็แม่นไผก็ได้สบายใจอยู่มีความสุขอยู่ดีมีแฮงก็ส่ำนั้นแหละชีวิตคน
โดย โดย
แล้วก็ ฮอดขั้นฮอดคราวก็จากโลกไปแต่ละคนบ่มีไผหนีได้เนาะ
โอ้ยจักสิไปมื้อนี้หรือมื้ออื่นล่ะขะน้อยก็ได้
บ่เว้าแบบนั้นจักสิมื้อใด
จังว่าแหละมันบ่จักนี่แหละ
ว่าเพิ่นมันบ่มีผู้หนีได้หั้นแหล้ว คนในโลกหน่วยนี้เนาะ
โดย
แม้แต่พระบาทพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นดู เงินค้ำล้นหลาเพิ่นก็ยังว่ายื้อบ่ได้มันฮอดขั้นฮอดคราว
ว่า ถึงเวลามันก็เฮาบ่ได้เจ็บได้ไข้ก็ยัง บ่ว่ากันนะว่าสิซะ
สมองม่วงสุกนี่นะเนาะ
อืม
ฮอดเวลาล่นล่นปุ๊โลดนะ
แม่น
บ่ได้ล้มได้ผล
นั่นน่ะแหละ อืม
<laughs>
อันเวลาฤดูม่วงก็ได้ <laughs> แซวๆลงเวลาฤดูม่วง
อืม โดยโดยโดยก็ถือว่าโอเคอยู่ซะเข้ามาเห็นแบบนี้
อืม
<sighs>
บ่จักเจ็บเส้นบ่จักเจ็บหัวก็ถึกนึกเนาะ
ตอนนั้นนะ
โอ้ยกลางคืนก็นอนบ่ได้น้ำตาไหลอยู่รินรินรินนี่คือน้ำไหลรินนี่แหละ
เอาคนเบิดโลกมาด่าเนาะมันก็
แม่นล่ะ
ไหลแล้วว่าคุมื้อนี่ใครแน่บ่ถ่ายบ่มีผู้ด่า
โอ้ย สบายแห้งอีหลี ตื่นหกโมงก็ได้ อันนี้เขาสิตื่นช่วยบัดเขาเพิ่นมาถ่ายคลิปบัด
ตอนนั้นได้ อืม
มาบัดนี้ไปมาคนเคยหักกันก็จะตัดขาดกันไปเลยเท่าคู่มือนี่เลย
อืม
มันก็จนบ่กล้าเลยมันอึดใจตนมันไดคนแพงคาเปะข้างหนึ่งเลย
มีใคร
อันผู้ที่แม่เว้าให้ฟังนั่นแหละ
โอ
มันก็จนบ่กล้ามาเลยเขาด่ามันเขาเว้าให้
้ อ่านนี่
บ่แม่น อันผู้ที่เคยฮักกันกับแม่เด้แม่เว้ากันว่านั่นโอ้ยฮู้จักกันมาอยู่กันมาจนเจ็ดปีแปดปี เข้าปีที่แปดแหละ บาดนี้เธอก็บ่กล้าโทรมาแล้ว มันก็อยากหายนะมันก็ได้กินข้าวบ่ายน้ำพ้นใช่ป่ะบ่มาเหยียบจักเทื่อบ่บ่มาให้เจ้าเห็นหน้าดอกมันว่า
เจ้าให้แล้วบ่
เออก็ มันบอกมันว่า มึงก็จะเข้ามาเฮ็ดหยังเขาบ่ให้เข้ามาก็อย่าเข้ามาบอกนะ มันก็อยู่บ้านสงครมันก็ได้มันก็อยากมาเดี๋ยวนี้มันก็อยากมา ก็แล้วแต่มึงว่ามึงอยากมามึงก็มาบอกมันมึงบ่อยากมาก็เรื่องของมึง มึงตัดได้มึงก็ตัดว่ากูก็อยู่แต่กูบอกว่านี่ก็บอกมันนี่แหละ บางทีหามือก็โทรมา ก็ดูมันอยู่แล้วแต่มันก็มึงมีคนเลือกมึงก็เลือกไปว่ากูก็อยู่แต่กูมันหนุ่มได้
อืมอืม
มันคนหนุ่มได้คนก็คนก็สี่สิบปลายแล้วแต่ว่าเขาเคยทุกข์เคยลำบากอย่างเนาะมากมายเขาเคยเสียใส่ชีวิตอยู่ที่ ซ้ำลูกแล้ว แต่ว่าอายุนี่สิรุดกันลื่นกันบ่จักหน้าตาก็สิซ้ำลูกแล้วบ่ได้เฒ่าได้
ว่าดอกสิหนุ่มทำฮอดค่อย
โอ้หนุ่มได้
ค่อยสามสิบกว่าปีนึงค่อยก็ได้
มันสี่สิบปลายสี่สิบปลายมันหนุ่มได้ หนุ่ม คนมันบ่ได้ลำบาก คนหน้าตาก็ดีพอทอแต่ขาคือขาข้างหนึ่งมันขาเป๊ะ ของโลก
อืมนาเพิ่นนี่ใกล้ๆนี่เพิ่นหากะเกี่ยวแล้วนี่เนาะ
หาก็เกี่ยวแล้วนี่ในมัดมือนี่เลย
เพิ่นมัด เออ
เพิ่นกู้ในนี่ยังแต่ในนี่แหละนี่แถวไก่ฮะนี่
เดี๋ยวนี้เสียงเขาตัดเข้าบ่ละท่านนะ
แม่น
เสียงจัง
นี่เขาอันนั่นเขาอัน เบาโลงเขาตัด
อืม เบิดฟ้าเบิดฝนนะช่วงนั้นโอ้ยไผก็แล่นฮุบหอบเข้าเนาะ
โอ้ยลำบากแล้วแล้วอยู่บ้าน
แล้วแล้ว
อืม
จึงได้ไปแต่เก่าบ่ได้ไปไส
อืม
ถ้าเฮ็ดนำข้าวนำอันนี้เพื่อสิได้ไปเทื่อหนึ่ง
อืม
อืม ว่าสิบ่พ้อเจ้าเลยบ่ได้ซื้อหยังมาต้อนมาในมื้อหน้าก่อนเด้อเอ้ย
โอ้ยบ่ซื้อก็ย่าลูก
แม่บัวคำเด้อ
โอ้ยบ่ซื้อ
มื้อหน้าจะสิซื้อข้าวต้มขนมมาต้อน
บ่เป็นหยัง ว่าแต่เห็นหน้าเห็นหน้ามากก็ดีใจเลยนะ
ฮ่า
<laughs> คิดอยู่คิดโอ้ยบ่บอดไปจังใดเด้ว่าเห็นอยู่ซองคลิปเจ้าอยู่ไดซองอัน อันนั้นอันเพชรเจ้าอยู่เห็นเจ้าพุทธนั่นพุทธนี่ก็เห็น ข้อยก็เข้าเบิ่งอยู่เจ้าไปถ่ายอัน อันหยังผัวกับเมียอัน
อืม
<laughs> ข้อยก็เห็นข้อยติดตามคือกัน เจ้าว่าข้อยบ่ติดตามซะบ่ไปติดตามคือกันช่วงนี้ข้อยบ่ได้ติดตาม เห็นเห็นหลายอยู่
เล่นอยู่บ่เฟซบุ๊กคุมื้อนี่ก็ได้
ฮะ
เล่นอยู่บ่โทรศัพท์ก็ได้
เล่น
เออ
ทางโทรศัพท์ไปอยากตายเดี๋ยวบัดเธอก็เปิดเองเธอก็ปิดเอง
มัน
อยากตายแห้งโทรศัพท์หลายปีแล้วโอ้ย
<laughs>
<laughs> เงินนั้นสองพันบาทบ่มีปัญญาซื้อหอดโทรศัพท์
อ่า โยมันบ่มีบ่อนหาให้เนาะ
มีปัญหาแล้วนี่ไปหายังน่าจะหน่อยนี่ก็ได้เฮ็ดอันหัวแล้วก่อนนี่สิไปหาขายหันขายนี่
โอ้ตกแรงแล้วแฮงเต็กแล้วจักสิหาขายหยัง
ง่ายแล้วบ่มีบ่รับจ้างครับ ครูปียังว่าไปหารับจ้างเกี่ยวเขายังว่าพอได้นี่
ตัดอ้อยแล้วตกแรง
บ่ไปแล้วตัดอ้อย
เป็นได้ยังว่าบ่ไป
บ่ไปดอกตัวนั้นไปหาขายหันขายหนีน้ำบุญน้ำงานหมดแล้ว
มันเมื่อยเนาะตัดอ้อย
โอ้ยเมื่อยก็ไปเฮ็ดบ่ได้แล้วลูก
อันคนห้าสิบปีแล้วเนาะ
โย้ยเจ็บเส้นก็เพราะแห้งนี่เจ็บเส้นบ่าไหล่
สิเข้าหกสิบโตปีแล้ว
เจ็บเส้นบ่าไหล่นี่
แม่ของก็ยังเต็กเราบ่ได้เฮ็ดหยังมาหลายปีแล้วเด้ เราบ่หัน บ่ให้เราเฮ็ดแล้ว
โอ้ยดีเลยลูกเชิดชูบูชาแม่พ่อ
เออ
บุญคำบุญชูอยู่ดีมีแห้งหาบ่พอได้ก็ได้บ่พอมีก็มี
พ่อกับข้าวแต่ไปอันนั้นก็ได้ ยังบ่ได้เข้า
เพื่อนเป็นลูกอีหยังแหละ
เป็นโรคตับ
อู้ยแม่ก็คือกันนั่นแหละ อันนี้ไปตับอ่อนเพลียนี่ไปตรวจแล้วไปเอ็กซเรย์แล้วไปอันนั้นแล้วนี่เพิ่นว่าตับอ่อนเพลียกับไขมันในเลือดเดียวนี่หั่นแต่ว่ามันบ่เห็นหุ่งนี่ เริ่มแรกไผก็ตับอ่อนเพลียก่อนหั่นแหละจังว่าเว้านี่สิเว้าให้ฟังหลอนๆซะ แต่จังว่าพาลูกไปหาหมอหั่นนั่น เงินมันก็บ่หลายเนาะก็ว่าสิไปทั้งสองหั่นแหละเงินลูกเพิ่นบ่พอ อืมบาดนี้เพิ่นไปหมุกผุนเงินลูกบ่พอก็เลยเสียสละให้ลูกซะลูกเหลือแต่หนังห่มกระดูก ก็เสียเสียสละให้ลูกซะบัดนี้ ก็ได้แต่ค่ารถกลับมาของเงินบ่หลายลูกก็มีเงิน อันนั้น พันหนึ่งบัดนี้แม่ก็มีเงินสามพันบัดนี้
อื
ไปกลับเส้นหันเส้นนี่ไปหมุกผุนมันก็บ่พอเลยเงินสี่พันทั้งสองคนค่ายาได้บัดนี้ก็พันปลายเลยสิเข้าสองพันแล้วเขาเจ็ดพันแปดเลย
ม โอ้
แล้วก็เลยได้กลับมาละล่าแม่หมู่บ้านนี่ฮะไปมื้อวันเสาร์ก็มาวันอาทิตย์มื้อวันจันทร์แม่นบ่หรือวันอาทิตย์บ่มัน
วันจันทร์
เออหานที่บ่
ไปมุกพุ
แม่น
ปอด
ไปเลยเด้นะมื้อนี้เขาบ่บ่ได้เขาบอกให้ไปหมุกแม่ก็ไปเลยในนี่นี่ไปไปลาวเวียดแม่ก็ไปเลย จังว่ากินยามาแต่พุ่นได้นี่หันแม่หัน แล้วจังว่าตามันบ่เห็นหุ่งนี่มันไขมันในเลือด
อืม ฮะ โอเคสนะแม่บุคำทั้งชั้นลูกสิกลับก่อนได้บ่านะ
โดยอ้าอยู่ดีมีแฮงเด้
มันค่ำละอ้าอยู่ดีไม่แห้งคือกันเด้อเจ้าก็ได้สู้ๆแวะมาเยี่ยมยามมานี่
อ โดย โดย
<laughs> ฮะขอบใจหลายๆ
ดีมีแฮงโดย